สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟไออ้วนซีนะครับผมก็เซิร์ฟตอนนี้นะครับก็มีโปรโมชั่นใหม่มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่โปรโมชั่นก่อนนะครับผมเซิร์ฟก็จะเป็นนี่นะเติมห้าสิบได้รับเซตห้าสิบ หนึ่งเซตนะครับแล้วก็เติมหนึ่งร้อยห้าสิบได้กล่องนะครับเป็นกล่อง roleplay ใช่ปะกล่อง roleplay เหลืองกับ roleplay ลุงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็จะเป็นเซตสามร้อยเลยนะครับเซตสามร้อยก็เติมสามร้อยได้หนึ่งเซตนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเป็นกล่อง Squid Game นะครับเป็นกล่องห้าร้อยนั่นเองนะเติมห้าร้อยก็จะได้เป็นกล่อง Squid Game ห้า ห้าชิ้นนะครับก็คือห้ากล่องนั่นเองแล้วก็เติมพันหนึ่งนะครับก็จะได้เป็นเซตพันนะครับผมอ่าก็หนึ่งเซตนั่นเองนะเติมห้าร้อยรับสิทธิ์ชื่อไทยนะครับแล้วก็เติมสามร้อยรับสิทธิ์ชื่อสีนะครับเติมพันหนึ่งได้ชื่อ อาร์ จี บี เก้าเก้านะครับตัวละครก็จะเป็นตัวห้าร้อยนะครับเป็นตัวถาวรนะครับต้องติดต่อแอดมินเพื่อเติมเงินอ๋อโอเคแล้วก็เติม สามพัน นะครับก็จะได้เป็นสไนฟ้ากับมีดอะไรเนี่ยมีดฟ้านะครับรูปมันเล็กจังมองไม่ค่อยเห็นนะครับด้านซ้ายนะดูดีๆโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนี่นะสำหรับโปรโมชั่นนะแล้วก็จะมีกิจกรรมแชร์นะครับกิจกรรมแชร์เซิร์ฟอ้วนเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าต้องแชร์แล้วก็แท็กเพื่อนนะครับอืมนี่นะแชร์ไปยัง Facebook ส่วนตัวเปิดสาธารณะแท็กเพื่อนที่อยากแนะนำจำนวนเจ็ดคนนะครับแคปหลักฐานส่งแฟนเพจนะครับของที่ได้ก็จะเป็นเซตพันเก่านะครับตัวละครถาวรสามร้อยนะครับแล้วก็ จี ซี สองพัน เพชรสองร้อย วี พี หนึ่งนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นของแบบว่ากิจกรรมแชร์นะครับถือว่าน่าจะดีอยู่นะครับโอเคแล้วก็มีกิจกรรม on เวลาในเอ่อในเกมนะครับมันก็จะเป็น on ไม่ใช่ on สิเขาเรียกว่าอะไร login นะครับออนไลน์รับไอเทมรายวันนะก็ดูเลยครับตามภาพนะก็มีตั้งแต่วันที่หนึ่งยันวันที่สามสิบเลยนะครับเพื่อนๆก็เข้าเกมไปลุ้นรับเอ้ยไม่ใช่ลุ้นรับดิไปรับกันได้เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะเออสำหรับเซิร์ฟวันจริงๆกิจกรรมแล้วก็รายละเอียดเนี่ยมันเยอะนะครับเซิร์ฟมันเปิดมานานแล้วแล้วผมก็จะพูดคร่าวๆประมาณนี้นะครับเพราะพี่ตังเขาไม่ให้อะไรผมเลยนะครับรายละองรายละเอียดคิดดู ไอ ดี ยังเอา ไอ ดี ใครที่ไหนไม่รู้ให้เล่นอ่ะเดี๋ยวไปดูในคลิปดิเออเนี่ย ไอ ดี อะไรก็ไม่รู้นะแต่ก็นั่นแหละ <laughs> ไปไปดูในเกมกันเลย มาครับเพื่อนๆสวัสดีชาวเซิร์ฟไออ้วนซีกันด้วยนะครับโอ้โหในที่สุดพี่ตังก็หา Facebook กูเจอแล้วมากูก็ได้มาละแต่ใจกูไม่ค่อยอยากมาเท่าไหร่เพราะว่าทีมงานมันเยอะนะครับเซิร์ฟไออ้วนแล้วมันเล่นกันแบบรวบกันแบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยน่ากลัวนะครับ เอาง่ายๆอันตรายอ่ะเล่นกันแบบ พิษงูร้ายอะไรอย่างเงี้ยเยอะผมเปิดเซตเล็กเซตน้อยให้เพื่อนๆไม่ได้นะขออนุญาตใส่สามร้อย ขออนุญาตใส่สามร้อยแล้วก็วิ่งมั่วนะครับก่อนที่จะโดนทีมงานอะไรมาจำจี้จำชัยเรานะครับ แล้วมันจะโอละเวงโอลหม่านมากนะตอนนี้มีให้เล่นก็เล่นไปเนี่ยเซตอะไรไม่รู้ เท่ากันหรือเปล่าหรือว่าอะไร หรือว่ารังแกเด็กข่มข่มเหงข่มอะไรไม่รู้อะ นั่นน่ะนะ ขอเล่นขออนุญาตเล่นชิลนะครับ น่าจะเป็นเซตดีอยู่นะ แต่ว่ามันออกมาทีละตัวอย่างนี้ก็ขออนุญาตเก็บเรียงตัวนะครับ เฮ้ยไอ้เหี้ย เอ็งสับสามร้อยใหม่ใส่ข้าเหรอ ได้ เออผมลืมบอกทุกคนแป๊บนึง ไอ ดี เนี่ยมันเป็น ไอ ดี ผู้เล่น มันเป็น ไอ ดี ผู้เล่นทางบ้านด้วยพี่ตังแม่งไม่ทำ ไอ ดี ใหม่ให้ผมเนี่ยดูดิผมคงจะตั้งชื่อผมเองหรอกสุวิจักมาแล้วอะไรเนี่ยมันคือ ไอ ดี ผู้เล่นทางบ้านนะเขาชอบ
มันปาจริงๆด้วยไอ้เหี้ย
เขาชอบเอา ไอ ดี คนอื่นมาให้ผมเล่นด้วยพี่ตังอ่ะ
แก้ไขของไปเราร้อนใหญ่
เฮียไม่เหมือนไม่เหมือนงานจ้างเลย ไม่มีความแบบเอา ไอ ดี อะไรมาให้กูเล่น ไอ ดี เท่ๆ ไอ ดี โหดๆอะไรเงี้ยไม่มีอ่ะ หรือ ไอ ดี นี้มันโหดก็ไม่รู้นะครับช่างมันแป๊บนึง ขอโฟกัส in game ก่อนไอ้เหี้ยนี่ไม่ค่อยวัดเลยว่ะทุกคนวัยรุ่นประชาชนประชาชีชีหาวาเว โอ้ย ตาย เฮ้ย เจ้ากระถึกแท้ล่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยมัน
แล้วมันแค้นผมไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
มันแค้นมันแค้นมันแค้น
เออตอนแรกมันเจอผมในเซิร์ฟนี้เว้ย
เสี่ยวโดนทีมงานรวบว่ะมันมีแบบว่าโดดลงโดดล่มเลยนะผมเคยดู
มาก็ผมใหญ่เลยเว้ยยิงผมใหญ่ ลงไปท้า
เออ
คลิปเวลามันวอกันอะ
กูยิงเลย
เนี่ยเนี่ยมันลงมาแล้วเนี่ย
ลาตี้เหรอใช่ใช่ลาตี้เหรอใช่
ถ้าแม่งโดดล่มมาเอากูไนซ่า
ผมชิวแล้วไอ้เหี้ยผมไม่เอาตรงนี้หรอกเลยอ่ะ
เออ
ก็ทำไปเถอะเฮียไม่ได้เท่อะไรหรอกเพราะว่าไงกู
อิ่มแล้วตอนเนี้ย
ก็อิ่มเหมือนกัน
ไหวครับกูยิงแม่งกลางกาดด้วยสัตว์มาเด้
จบแล้ว
เฮ้ย
พวกเขา
ตามใจกู
ไอ้
สามร้อย
ไม่ซื้อเลย
เฮีย
ตบกันดีกว่า
ตัวพันเฮ้ย
เจ๊โดดร่มบอกมันโดดร่มมาเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกู
อ่าไอ้นั่นไง
เฮ้ยเฮ้ย
สามร้อยไงโดนล่มอ่ะ
ไอ้เฮีย
มันไม่กดเลยวะ
มันโดดล่มเหรอคนในเซิร์ฟบอกมา
มันแค้นไง
เฮียเฮียเฮีย เฮ้ยขอ ขอเก็บตัวพันก่อนดีออก โอ้โห
เขาแท็กมายิงกูต่อ แล้วเขาทุกอย่างยิงกูต่อปะ
ทำไมเล่นกันส้นตีนอย่างนี้ครับน้องๆปล่อยพี่ไปครับถือว่าทำบุญทำทาน ไอสัตว์มาดิมาดิ มา
เอาดิกับดำดำกูใช่ดำ
เออใช่กันวะ
เอ้ยมันช่วยกูเหรอช่วยกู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  สวย
เรียบร้อยสามร้อยลูก
เชี่ย
เดี๋ยวเขาว่าตกอีกเลยนะ
เอ้ยเหี้ย
แค้นผมไอ้ผมไปยิงมันแบบฟ้าไว้
มันช่วยผมมันก็ต้องมีค่าช่วยใช่ปะ
ครับครับผมใหญ่เลยผมร้อนมากกว่า
แล้วดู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 ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังช่วยกันอยู่เลย
ขนาด
ไอ้ดำกูยิงแตกนะ
ควาย
ครับอยากกับฟรีไฟอ่ะ
เว้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อน
มึงลาดกูครับกูยิงมัน
มันไอเจบีเนี่ย
damage มัน
กูฮา
เจ
ไอ้
จัดแต่มัน
damage มัน
ดำ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาจาก
กูฮาจัดแต่
ยิงแตก
กูอ่ะ
มันท้าต่อยมึง
นะเว้ย
ไอ้เหี้ย
ไอเฮียพวกเราพากันเอาแปดสองครั้งแรกอ่ะ
โคตรเหลี่ยมแม่งช่วยกูแล้วแม่งมาดักหน้าเซฟ
ไอเฮียแม่งเริ่มเอาห้าสิบห้าสิบแล้วก็สามร้อย
เลวร้ายมากนะพวกมึงอ่ะขออนุญาตไม่ไว้ใจใครนะครับ
เฮีย
กูฮาจัดมันท้าต่อยมึงอะ
ฮ่าเราไม่เล่นแบบมันหรอก
ตาต่อยแต่ไม่มีค่ารถดีอ่ะ
เชื่อมันเป็นตัวพันจริงด้วยนะครับ เชี่ยแม่งเหลี่ยมว่ะทุกคน ไอ้อ้วนสี่ดินแดนแห่งการเหลี่ยมไหมเนี่ยการเหลี่ยมการรวบเหรอ ฮะไม่เหมาะกับคนอย่างกูด้วยดินแดนแบบเนี้ย ขออนุญาตไปเลยแล้วกันหลอกหลอกหลอกใครก็ทำคลิปแค่นี้คราวนี้มันยังน้อยไปนะครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มผมว่าเราไปได้ต่อมากกว่านี้ว่ะ แต่แบบว่าเราต้องมีแบบว่าทัศนคติเอ้ยเกี่ยวที่อะไรกับทัศนคติเราต้องมีแบบว่าวิสัยทัศน์การมองอันกว้างไกลนะครับตอนนี้ผมคิดว่า ออกไปน่าจะ ล่วงดีสัตว์เราต้องเอ้ยมันดิดไม่ดิดหนึ่งวีเว้ย เอาง่ายๆคือเราต้องใช้ step เราเราใช้ได้ทุกเซิร์ฟ step นี้ดิดเข้าออก
ไอ้เพื่อนขายแปดสองเพื่อน
เฮ้ยทุกคนมันใช้ step เราไม่ได้ว่ะมัน protect มันหมดอ่ะ
ไม่แปดสองเลยครับ
แปดสองดีกว่า
แล้วแบบว่าเหมือน safe zone มันจะเริ่มร้ายกาจกันเริ่มเรื่อยๆแล้วอ่ะ
แปดห้าที่แปดแปดแปดตัว
เราไม่มีของเหมือนเขาของเขาเยอะ
อืมเราไม่มีของเหมือนเขา
ไม่ได้เก่ง
เฮียเริ่มต้นมากูโดนสับไม่พักเลย ต้องหา เนี่ยต้องหาดูโอหาเพื่อนหาตี้ว่ะ
อยากได้ปืนอ่ะ อยากได้ปืนนายอ่ะ
ปืนอะไรปืนอะไร
ปืนดีโปอ่ะ
ปืนไหน
เป็นคนอินทิโก้ไหม
อยากได้อยากได้ปืนนายมีเยอะป่ะ
damage สามสิบเอง
แต่ผมว่า damage หกสิบให้ก็ได้แลกแลกแลกมาอ้ยากได้
เย ยไม่น่ากลัวไอ้สัส
ผมอยากได้เลยไม่เอา damage หรอกจริง
หยอกมันเจ็ดสิบสาม
damage มันหกเจ็ดไม่ใช่เหรอ
มาดิ
เอ้ยเออไม่ใช่เออหกหกสิบสามไม่ใช่หกสิบเจ็ด
วัยรุ่น safe zone
มันเป็นปืนแรง
ได้
หน้าโซนเล่นไม่เป็นด้วย
หาหาไม่ได้แล้ว
ผมให้ปืนนี้ว่าปืน damage ห้าสองเอาป่ะกูได้มาเมื่อกี้ แรกว่า
ไม่เอาไม่เอา
กูอยากสะสมกับมีหัวตัวเปล่าแล้ว
เพื่อน
ขาดปืนกับมีด
ยิงมันเดี๋ยวกูยิงช่วยยิงยิงเลยยิงเลยลง
อ่ะ
ไอ้เหี้ยขึ้นมาช่วยหน่อยดิ
มาดิ เอาดิไม่มี
ไม่ได้หรอกเพื่อน
เอามาหนึ่งหนึ่งก็ได้วะ เฮียทำด้วยตัวเองก็ได้เว้ย
ที่ยังไม่ทันว่ะ
ไอ้เหี้ย
มาดิ
ไม่ได้ทั้งของเลยอ่ะ
กินมันเศษ
มันจิงโจ้ไม่รู้มันรอมีคนช่วยมันหรือเปล่าอ่ะผม
ว่าจะเก็บอยู่หายไปแล้วเมื่อกี้
ต้องเล่นแบบมุมแบบ มุมที่มันเป็นมุมเนี่ยที่มัน
เพื่อนเพื่อนตีมาหน่อย
อ๋อ
ตีตีผมมาหน่อย
ไอ้นี่วะตีไอ้จริงอ่ะจริงตีเนี่ยเลยไอ้ อี ไอ อ่ะ
เฮ้ยมิกูมิกู
นี่อ่ะสามร้อย
นายยิงเราทำไมเรายิงช่วยเพื่อนนาย
สามร้อยก็แตกไปดีครับน้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมิกูเนี่ย
มุมอับใครจะช่วยมึงได้
ผมไม่กล้ายุ่งผมนั่นออก
เชี่ย
ผมยิง
มาดิ
ข้างนอกเลย
ช่วยเพื่อนนายเฉยเนี่ย
ในหัวทิ่มเลย
โซไหวโซชิวมาฟักไอ้เหี้ยถ้าเล่นอย่างเงี้ย
นายมายิงช่วยทำไม ยิงผมนะ
อย่าดัก safe อย่าดัก safe อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งอะไรทั้งนั้นสวยฮ่าฮ่า
เฮียกูกูหลงแล้วเนี่ยใครเป็นใครวะ ไอ้เหี้ยคนละพวก
ไอ้ตัวพยาบาลนี่มันผมรู้จัก
โอเค ขอแค่มีของช่วย
แทน ทำไมไม่เข้าไอ้นั่น
กูพร้อมพามึงไปเส้นทางแบบว่าอลวงอลเวง มา มาเล่นเซตเอาเปรียบ
แทนแทนเข้า Discord มาดิพี่จะคุยด้วย
ขออนุญาตเล่นแบบทำทุน แล้วก็ขออนุญาตเล่นแบบว่า หารวบหาตึงหาอะไรทั้งนั้นไม่หาแบบบ้าบอคอแตก
เอ สามร้อยหมดแล้ว เฮียกูไม่มีพรีเมียมกูทำอะไรไม่ได้
มึงปล่อยมึงปล่อยให้รุ่นใหญ่เขาเล่นกันไอ้เหี้ยเราเราเก็บของดีกว่า
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้โห ถูกน้อง พูดอีกก็ถูกอีก
อะไรอ่ะ
แต่ไอ้อ้วนนี่แบบถ้าไม่มีของมันทำอะไรลำบากจริงๆนะ
มึงปล่อยให้รุ่นใหญ่
ผมว่า
เอาเดี๋ยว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 
เขาเล่นกัน เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยให้รุ่นใหญ่เขาเล่นกันเลย
วัยรุ่น
เออเราคนธรรมดาเราดูเฉย
ขึ้นไปวัดเลยขึ้นไปวัดเลย
กูวิ่งออกไปโฉบไปดู
คือโอ้โห ยิงช้ายิงไม่ตายหรอก
มาดิ เฮ้ยสอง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 ไม่เคยแพ้ไม่เคยแพ้
เอาเดี๋ยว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 
เชื่อมั่นในตัวกู
กูกูแค่ออกไปกูแค่ออกไปนิดเดียวกูโดนสะกิดไอ้ที่เลือดกูเกือบแตกอ่ะ
เนี่ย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 มาดิ เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยสามร้อยแตกไปเก็บดิ
เฮ้ย
หลับไปแล้วเพื่อนกู
มา มาดิ เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่ไม่ไม่มีใจเลยอ่ะ ไม่มีใจแล้วตี้ทำไม เฮ้ย เอ้า ไอ้เหี้ยนี่ ปัญญาอ่อนนะเว้ย เล่นคู่มึงทำไมมันเป็นอย่างงี้กันวะประเทศไทยอ่ะไอ้เหี้ย คือแบบว่า สองสองอะน้อง มุมอับด้วย safe zone ทำอะไรเราไม่ได้ นั่นน่ะ
ผมผมขายสามร้อยกับแป๊บนึง
อะไร อะไรฉายสามร้อยเฉยเลยอะไรอ่ะ เฮ้ย กูต้องการ
จะรอยิงก็ได้ขอไม่ให้รอยิงเอา
เอ้า
ตรงๆเลยจะรอยิงเอา
ช่วยกัน ฮัลโหล กูจะพามึงไปสู่เส้นทางสำเร็จเนี่ย
มีปืนร้านขายครับ ใครสนใจ
ปืนลาย
ถือเฉยก็ตายครับ ใครซื้อถือเฉยก็ตาย
ไปสำเร็จด้วยกันไง
ปืนล้าน
สองสองเนี่ยเราไปคว้าชัย
ของ ตายเหี้ย
เราไปคว้าแชมป์อ่ะ
กระบอกละห้าสิบบาท
ไม่มีปืน
ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย เออ
กูไม่มีปืนอ่ะ
ไม่มีปืนเหี้ยอะไรยังยิง
กูจะขายสามร้อย
อะไรมึงยังยิงกับกูอยู่เลย อย่าเพิ่งขาย มึงปัญญาอ่อนปะวะกูจะพามึงไปสำเร็จเนี่ย คือแบบกูกำลังมาเลยเว้ย ถ้าเล่นตรงนั้นน่ะ กูเล่นหน้าเซฟไม่เป็น มันมีแต่พวกตูดพวกอะไรเนี่ย เดนวัดอย่างเงี้ยสองสองเนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ฮัลโหล เฮ้ยอ้วนซีเป็นไรอ่ะ ไม่มีใครโอ้ไม่มีใครเอากูมึงใจบอเนี่ยไอ้เหี้ยพวกมึงใจฝ่อมากเฮ้ย อะไรครับมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะเล่นกันแต่หน้าเซฟอย่างนี้มันไม่ได้น้องเติบโตเรียนรู้ผ่านมันไปเหี้ยสามร้อยเซตเดียวเอง โอ
อันนี้เป็นปืนเติ้มใช่ไหมเพื่อน
เออ
ใช่ครับปืนปืนเสกมา
โอเคเพื่อนเดี๋ยวเจอปืนล้านกู
ใช่ครับ
ไป อย่าเพิ่งขายดิโอ้มึงโคตรตุนเลยเชื่อกูสาไว้ใจ
โอ้ยิงไม่ตายว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย กู
มึงตาย
แบบ
ลืมว่ามันต้อง
ก็เหี้ยละ
ว่ากู
ถือเฉย
พูดเปิดมาอย่างดีเลยหาพงหาเพื่อนแล้วดูเพื่อนที่ผมได้ดิ
ไม่ขี้โกงเลยสัส
ไม่ออกมาเลยอ่ะ
ไอ้ควาย
จะออกก็ออกไม่ต่อยหรอกกูไหวไหวไหว
มึงดูคุณภาพกูดิมันไม่พร้อมน้อง
เดี๋ยวมึงเจอ
เห็นไอ้ดำยังห้าวไม่ใช่เหรอดำอ่ะ
เฮ้อ
ไม่มีของให้ของไหม
เฮ้อ ใช่แม่งปากดีนะเว้ยคือแบบว่ากูโดนลุม กูก็แพ้ดิครับไอ้เหี้ยมึงมั่น มึงมั่นใจกันมึงเล่นกันมากูไม่ได้เซียนด้วยเซิร์ฟไอ้อ้วนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มีคนเอาม่วงลงห้องห้องฟาร์ม
ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ยศอะไรมันยศอะไร
คือกู
เออ
มียศมีบีเปล่า
ก็ไม่อยากเสียป้ากูก็มีสิทธิ์ไม่อยากเสีย
น่าจะใช่
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขา
ป้าเหี้ยแล้วกูได้
อะกู
ว่าเขาหมดแล้ว
เพื่อนแล้วกูก็อยากออกพร้อมเพื่อนป้า
กูเห็นแต่ว่ามันมันมันยิงขึ้นชื่ออยู่แต่กูลืมดูชื่อมันไง
อะดิเนี่ย
มันชื่ออะไรมันชื่ออะไร
โอ้ยสามร้อยแตกเนี่ย
เคลียร์แล้วเนี่ย เอ้าใช่สามร้อยเหรอ
ลืมแล้วลืมแล้วผมไม่ได้ดูชื่อ
แล้วมันมันมียศมีบีเปล่ามันมียศ
เดี๋ยวเก็บก่อนถ้างั้นอ่ะ
มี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 
มีบีเปล่า อ๋อแน่ซื้อยาก
โอเคได้สามร้อยอีกเซตหนึ่งนะครับ สามร้อยทำไมมันเป็นหมวกน็อกวะ
แต่มีตอนนี้ไม่มีวีแล้วเว้ย
เอาเวทม่วงลงห้องฟาร์มที่เหรอ
เก้าสามสองสองสามสองห้า
แม่งสุดจริง
ยศ
กลัวอะไรวะมันไม่มีใคร
ไอ้สัส
ยศธรรมดายศธรรมดา
มารวบหรอกกูก็ไม่รวบมึงกูอยู่ในตี้กูกดออกตี้มันก็ต้องใช้เวลาตั้งหลายวิกว่าจะแบบยิง
มันไม่มีวี ไอ พีอะไรเนี่ย
เอาม่วงลงเลยเหรอ
กันได้อ่ะ แม่ง
ยูไอ
เออ
อะไรวะ
ยูเอฟโอว่า
ตัวอะไรนะตัวละครอะไรตัวละคร
ขายของขายอะไรวะ
มึงจำชื่อตัวละคร
อะไรวะ
เนี่ยไม่เห็นมีลูกค้ามาซื้อเลย
ชื่อเริ่มต้นไม่ได้เปล่า
ตัว
อะไร
จำไม่
ละคร
ของมึงเนี่
ได้จำ
อะไรคา
ยขาย
ไม่ได้เพราะ
นิกิเหรอ
เหี้ยอะไร
ว่ากูกูดีดออกก่อนไง
หรือว่าผมโดนหลอกวะหรืออะไรวะ
โอ้มันง่ายจะจำพวกกูจะได้ลงไป
โปโปโปเที่ยวนี่ปะ
ไม่ใช่ว่าแก๊งคานิกินะ
เอา
เชี่ยพวก
มัน
ไอ้เหี้ยเอา
นั้นก็เล้า
ไปแล้วมันไปแล้ว
ม่วงลงอะ
กูเหมือนกัน โอ้ดูดิ
ลงไปมันดีไปแล้ว
มีแต่ปัญหาว่ะ
เพราะว่ามันมัน
เยี่ยแม่งสุดจัดอะ
ผมออกไปแม่งก็เหมือนไปตายอะดูดิ
มันแคนพวกกูยิงอะคานิกิสี่ตัว
เหมือนวิ่งเข้าไปในบ้านมันอะบ้านฝูงปีศาจค้างคาวแล้วก็โดนมันฆ่าค้างคาวรุมกัดสองตัวกูตาย
เยี่ยแม่แม่มันใจจังวะเยี่ยเอาม่วงลง
เหี้ยทั้งนั้นที่กูมีแบบว่าอัศวิน ดูโอข้างกายแต่อัศวินกูไม่เอา กูต้องไปอัศวินเองใช่ไหมทุกคน หรืออะไรหรือยังไงเหี้ยอันนี้มันไม่ใช่ทีละตัวแล้วไงเนี่ยไอ้เหี้ยขอสาบแช่ง มาทุกคน ออกตีแล้วไปต่อแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยถ้ากูดูดดูดได้กูดูดได้แค่
กูไม่มี
กูมันก็ solo player มา
อันเดียว
พรีเมียมดูดิสัตว์เอ้ยงั้นกูได้หมดแล้วเมื่อกี้ไอ้สัตว์
ตลอดอยู่ละ เหี้ย
ไอ้มันจีซีขายไหมวะ
กูจะจำแม่งไว้เลย
คือกันคือกัน
ไอ้มันจีซีขายไหมวะ
พอจะไปทำสงครามจริงๆอะไม่เอา
เอา
เฮียมึงเก่งมึงเก่งภาคสนามนี่ว่าภาคไอ้นี่นี่ว่าเวยรอดอยสัตว์
จีซีมีอยู่ห้าพันพรีเมียมสามหมื่นนะเหี้ย
ถึงแม่หมื่นเดียวไม่เหรอ
ทำสงครามจริงๆดิเนี่ยไอ้เหี้ยมัน
หมื่นเดียวอ่ะ
เออ
สองตัวเท่าเราเองกลยุทธ์กลเลไม่ต้องใช้ด้วยมีกูก็เหมือนมีสอง
อ๋อ จีซีเนี่ยเราเอามากดประมาณห้าพันเนี่ย
เหี้ยมาดิมั่นใจในตัวเองไอ้สัตว์มีกูก็เหมือนมีสองพูดไปเมื่อกี้อย่าให้
ได้อยู่เนาะ
ผมมีสองพันสองใบอ่ะ
เสียหมาไอ้สัตว์ เอ้ย
สองพันสองใบเหรอ
ใช่
เอามายืมก่อนได้ไหมเนี่ย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
มามามา
เฮ้ยกูตุ้นไม่ได้ด้วยกูอัดคลิปแล้ว
ผมจะไปซื้อพรีเมียมเนี่ย
แล้วผมก็เหลือหมื่นแล้วใบหนึ่งเอาไว้ใส่
แต่กูไม่เคยตุ้นไงมาดิ
โอเคโอเคผมยืมก่อน
เหี้ย มึงก็ได้กูหน่อยได้ไหมล่ะ เอา เอา โอ้ยนั่นก็เกาะติดเลยอ่ะมันเกาะติดชัยภูมิสมรภูมิมันอ่ะ
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไอ้ที่ที่มันร้าย
โอ้โห
รายการ
เอาเลย
เฮีย
นัก
เลย
แล้วกูโดนฉีก
นะ
จีซีผมเหลือสองหมื่นไม่เป็นไร
กูโดนฉีกแบบภาคตะวันออก
โอ้ผมผมขอมั่งดิใบหนึ่งอ่ะ
มาดิตายหนึ่ง
ไม่มันเป็นตัวไงผมมีสี่หมื่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหลือ
เฮ้ย มาดิ
เหลือ
ไม่เก็บแล้ว
ไอ้เหี้ยเป็นไงกด
แค่สี่ร้อยเนี่ย
สวยเพื่อนสวย
ไอ้ปัญญาอ่อนไอ้ปัญญาอ่อน กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับทุกคนมาทำยากนะคลิปโดยอ้วนผมเห็นไม่ค่อย
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ไงขึ้นมาแล้วอีกทุกวันแต่พรุ่งนี้นะก็ได้แล้ว
ตายตายไปเก็บดิไปเก็บดิไปเก็บดิใครมีของไปเก็บดิ
มีใครทำคลิปแนวฝีมือฝีมือเลยคนโปรโมทอ่ะเชี่ยกดไลค์กดติดตามให้หน่อยเว้ยส่วนไอ้เสื้อดำนี่ก็ปล่อยทีมันทิ้งไปเลยเว้ยเฮีย
พรุ่งนี้มันไม่สี่
เหลืออีกสี่ร้อยก็ซื้อพรีเมียมได้
มาดิ สุดท้ายมันก็ต้องเป็น solo player Solo Leveling
แล้วโอ้ย
หมดเลยแม่งแม่งตัวเดียวอ่ะ
มาฟักไอ้เหี้ย ก็กูเนี่ยแหละตัวเดียวตอนแรกมันมีคนทิ้งกูไงมันใจฝ่อมาก ไอ้เหี้ยจะพาไปหาสู่เส้นชัยสู่สวรรค์วิมานไม่เอา
นี่สามร้อยต่อไม่ลง
มึงก็ตกนรกตายกันไปให้หมดน่ะตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ยสามขุมสามกองน่ะเหี้ยมาดิ กดไลค์ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยยิ่งดีเลยนะครับเพื่อนๆใช่ชาวอ้วนมาฟัก
ทีดับเบิลยู ตายได้ไงอ่ะ สามร้อยแตกอ่ะ ที ดับเบิลยู คือ
แตกหมดเลยสองตัวรถมันเอาแปดหา
แตกหมดเลยสามตัวมึงพูดตัวเองเข้าไปด้วยมึงทิ้งกู
ตายจังไง
ฮัลโหล
ปืนมันแรงยิงโดนหัวสองเมตรเนี่ยมันจะตาย
เชี่ย
ตัวตัวไม่ตายหรอกเมื่อกี้ เฮ้ยสามร้อยแล้วเว้ย
แล้วกูไหวชิวละไอ้เหี้ยขอบ้าเลยแล้วกันมาดิ
สามร้อยเฮียกูลืมเห็น
แต่ถ้าโดนทีมงานมากกว่าสองตัวขึ้นไปน่าจะน่าจะไม่ไหววะ เมื่อกี้แบบ เหมือนมุมผมเสียเปรียบนะแต่พอเอาเข้าจริง
เออแม้จะปืนตาเขาแหลกกันใจ
แม่งวิ่งมาเข้าเป้าผมพอดี ก็กดไลค์กดติดตามกันไปดีครับเพื่อนๆไอ้เหี้ยก็เรามันก็เล่นคนเดียวอยู่แล้วเนี่ยเออ
โดนหัวตาย
คิดนอกกรอบมากไปเปิดตำราดูแล้วอาจารย์แนะแนวแนะนำไม่ไปบวชไงถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแค่เดเกตฉันก็โอเคแค่นั้นแหละ งงงงไม่เคยฟังอะดิพวกมึงอะฮ่า ฮ่าฮ่า
อ๋อ
หวานหมูหวานชื่นลื่นลมเฮลบูบอย
เฮ้ยซองซองสามร้อยจะมีเท่าไหร่วะ
ห้าเจ็ด
ฮะ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับเนี่ยพวกมึงคิดกันเยอะเนี่ยมึงเลยไม่ได้ของไงไอ้เหี้ยเสื้อดำในตัวดีเลยคิดเยอะคิดมากกูจะพาไปหาของนะไม่เอา
ถ้าปกติ
ไม่มีปืนเฉยไหนว่าลูกค้ามึงอะ
เก็บเข้ามาเก็บเข้ามา ไอ้นี่ดึงหนึ่งกันเลยดึงหนึ่งกันเลย
เหี้ยอุตส่าห์ไว้ใจชื่อสีอะไรแบบ
มึงบอกแต่คนที่ไม่มีสามร้อยไปบวกกับมึงเนี่ยเนี่ยแม่งทำเป็นได้
แม่ง เจงแม่งทิ้งกูได้ไง
กูมีสิบสี่ก็นะครับกูสิบสี่กูไหว
อ้าวมึงก็ดูยศกูกับยศมึงดีต่างกันไหมเนี่ย
ไอ้ยศมันช่วยด้วยเหรอวะเซเว่นเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย ใช่เหรอวะมันช่วยอะไรวะยศ
กูกับมึงมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเนี่ย
เออมือกูต่างกันแค่เสื้อผ้า
มึงดูกูไหมกูมียศไหม
เชี่ย
เดี๋ยวสภาพกูจะปล่อยเปิดตามแล้ว
แน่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  แน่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 ไม่มีปืนไม่มีปืนว่าซ่าน
เพื่อนเพื่อน
ฮะ
ครับ
ว่าว่า
โอ้ยกูเลยอยากฆ่ามันจริงเลยว่ะเฮ้ยกูขอ
ดีจีหมดแล้วเหรอ
อ่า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 
ตัวเดฟดึงมายิงได้ปะวะ
อ่าอ่า
เหลือใบละหมื่นเลยเก็บไว้
เชี่ย
อ่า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 
อ๋อใบละหมื่น
ใช่เก็บไว้มีใบหนึ่ง
อ่าอ่าไออาร์จีบีเหี้ย
ทำงี้เป็นเพื่อนรักกับกูไม่ได้แล้วเนี่ยเจอกันใหม่น้อง ไอ้เชี่ย
ไป ไปไปไป
ลาแล้วลารับไอ้เชี่ยเสื้อดำ
ไป ไปไปไป
เฮีย
เหลี่ยมมากนะมึง
มึงเงียบๆไว้
แม่งไม่ออกกันแล้วว่ะมันออก
แจ็คกี้เพื่อน
ผมไม่ค่อยชอบนะถ้าแบบเล่นตรงเนี้ยเล่นไม่เป็นอ่ะหน้าทรงหน้าโซนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เล่นได้อยู่แหละแต่มันไม่ตายไงมันก็แบบใช้เวลานานอ่ะ ไม่เหมาะกับสไตล์การทำคลิปเราด้วยนะครับเนี่ยเห็นปะมันก็เข้าเข้าออกออกกันอยู่อย่างเงี้ย
ข้างหลัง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 ซอมบี้
เอ้าเอ้าเอ้าพกอะไรพกอะไร
ไอ้เหี้ยเก็บเหี้ยไม่ได้เลยสัตว์
โอ้ นึกว่าพกพันไอ้เหี้ย
เป็นไร
อยากจะเข้าเข้าออกกันมากเลยดิพวกมึงอ่ะ
โอ้ซอมบี้ตาย
ซอมบี้ตายไหม
เหี้ย
กูว่าเป็นไร
กูบอกซอมบี้ว่าข้างหลังซอมบี้แห่งพอดีตายตาโตเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูว่าเพื่อนกูเก็บของ
ไม่แต่ของฟรีผมไม่ได้อยู่มาของ
ชิวอ่ะ
เฮ้ยกูเก็บกูเก็บเฮ้ย
ขออนุญาตออกล่าแล้วออกรวบแล้วออกตึงนะครับ
จะมายิง
ขออนุญาตจริงๆนะครับ เออแบบว่าขออนุญาตจริงๆนะครับผมนี่เสียงวัยรุ่นเสียงวัยรุ่นไฟเป็นหนึ่งทีนะครับฮึบ
วัดที่มาดี
ฮึบอ่า
หาเจ๊ครับหาเจ๊ครับ
แล้วกูไม่เล่นไงโนดงโนดอบไอ้เหี้ยมึงก็มาดิมึงก็เข้ามาดิในบ้านกูเนี่ยบ้านครั้ง
เจ๊ครับเลขเลขหกสาม เอาเลยเอาเลย
บ้านข่าวปีศาจ
อ๋อไอไอไอทิ้งไอทิ้ง ไอทิ้ง
นี่ไง มาดิ
ไอทิ้งมีของปะ
มันตายไหม
เฮ้ยซียูข้างหลังมึงซียู
ใครไหวมั้งอะ มันร้ายแรงนะกูบอกเลย มันร้ายแรงนะเวลากูบ้านี่ไงเฮ้ย เซตอย่างนี้คือเซตพันผมรู้เลยไอ้เชี่ยเอ้ยใช่จริงด้วย
แต่กูมึงเก็บทำไมอ่ะ
แต่เป็นพันเก่านะครับ
แม่งเก็บหมดเลยว่ะ
เก่งกูไม่สนไอ้เหี้ยทำไมอ่ะพันกงพันเก่ากูไม่สนใจครับพันก็คือพันทำไมหนอ
เอาไอ้นั่นตายเหรอ
ฮ่า ฮู้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมานะเจไปของ
เชี่ยเป็นไงไอ้เชี่ยดำถ้ามึงมา
เคเค
ไปย้าย
กับกูนะ
ถ้ามี
ของ
ฮะ
เส้นทางเราอ่ะ
ไปย้ายของมันนึง
โคตรสวยใสอ่ะสวิงกิ้งอ่ะ
เอาเดี๋ยวบรรยายให้ไม่ไม่ได้เหรอจะ
มึงรู้ปะ
ไม่ผมลืม
ไปเอาฮะ
บางคนไม่อยากเล่นกับกูนะเว้ย
แพ็ควินโดว์อยู่
โอ
ไอ้กูอยากเล่นกับมึง
ไอ้คิง
้
กูอยากให้มึงช่วยมึงทำกับกูอย่าง
ไอ้คิง
ว่าว่า
เงี้ย
ก็หอเลย
เกินไปปะ
ยิงหน่อยยิงหน่อยครับยิงหน่อยยิงหน่อยยิง
ไม่แต่แม่งเป็นอย่างงี้นะเว้ยชีวิตผมอ่ะเวลาผมแบบอยากให้คนช่วยแม่งไม่ช่วยแต่ว่าเวลาแบบว่าเออกูไหวไม่ต้องตี้มาแม่งลุ
กันก็ได้กันกูก็ได้
มึงเอากู
มตี้กัน
อะไรอ่ะหลุยวะ
ตายเลย
สังเกตดิบางเซิร์ฟอะ แต่ตอนนี้ก็คือกูชิลละดูทรงแล้วมันไม่เอาของไม่เอาอะไรมาเล่นละ
วัดของกำลังเสริมวัด วัดของกำลังเสริม
ก็ขออนุญาตไล่ยิงไล่รวบนะคร
กำลังไปคัรับกำลังไป
บ โอ้โห จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนตัวเล็ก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 ตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อย
ตีครับหาตี้หาตี้ผมหาตี้ผม
ฟันทำไม
หาตี้ผมสองร้อย
ฟันทำไมครับตัวเล็กตัวน้อยนี่ไง
ไอเบี้ยมันเป็นตี้โอ้โห
มาดิจะหน้าหลังเข้าออกศอกหักอะไรก็มาดิก็มาดิ
ตายหมดเลย
แทนแทนได้ยินพี่พูดไหมแทน
ของหมดกันแล้วใช่ไหมล่ะถึงตากูออกลงดิของกูยังไม่หมด
ตีมาตีมา
ไหวชิวไหวชิวพี่ตังรอบหน้าขอเล่นไอ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ดีแบบ ไอ ดี เดฟ ไอ ดี อะไรอย่างงี้มั้งเด้ เล่นอย่างงี้เล่นลำบากเนี่ย ถ้าวันไหนฟุกทำคลิปไม่ได้ขึ้นมาน่าจะโดนยับอยู่เหมือนกันเนี่ยเซิร์ฟไออ้วนเนี่ยวันนี้เหมือนทีมงานมีแค่สองสามคนก็พอชนะอยู่แต่เคยเห็นในคลิปอะที่เวลาเขาบวกกันอะ
เมาเมา ว่าเดวิดีโอ
แม่งมีเยอะกว่านี้นะครับ
ใครมีปืน
มีบัตร
ถ้ามันเป็นอย่างนั้น
แดงๆมั้ง
มีบัตรซีซีไหมพี่ขอหน่อยบัตรดึงอ่ะบัตรสองพันอ่ะ
อะผมก็สู้ไม่ได้หรอกเพราะผมเล่นคนเดียวไงถูกปะล่ะ ตังก็ต้องให้ดีที่มันดีๆกว่านี้นะครับไม่ใช่เอา ไอ ดี คนอื่นมาอะไรเนี่ยสู่วิจักสู่วิอะไรเนี่ยเอามาให้กูเล่นเฉยเลย
ฮัลโหลใครมีบัตรซีซีผมขอหน่อยดีบัตรบัตรเดียว
กูเห็นคนอื่นทำคลิปแม่งอภิสิทธิ์โคตรเยอะ
ขอได้ ใจดีแจกให้ผมมั่ง
ชิวจัดเลยอย่างเงี้ย
ผมไม่มีพรีเมียมสงสารกันหน่อย
ฮ่าฮ่า ซาบาเดโกซาบาเดกุมซามาลุมเกเก้
ฮัลโหล ผมขอบัตรบัตร
ยิงชิว
จีซีนะบัตรบัตรบัตรจีซีนะบัตรเดียวนะ บัตรสองพันนั่นนะ
มาดิ มาดิ เอาค้างค้างค้าง
เล่นเป็นกันไหมวะถามจริงเหอะ
ค้างไอ้เหี้ยเอา คุย
ผมขอเลย บัตรจีซี
เฮ้ย
ถามจริงเหอะ
จอเออสัตว์
ผมขอเลย
โอ้โหค้างยาวเลยเหี้ย
บัตร บัตรจีซี
ใคร report กูวะไอ้เหี้ย
โอ้ผมผมขอ บัตรจีซี
ดีนะกูกด W แล้วกูกด
โอ้ผมผมขอได้เปล่า
E ค้างไอ้เหี้ย
สองพันจีซีโอ้ผมผมขอได้เปล่าสองพันจีซีอ่ะ
<laughs> น่ากลัวว่ะเหี้ยน่ากลัวจริงกูไปเลยแล้วกันมันค้างจริงนะครับไม่ได้ตลก